สวัสดียามเช้านะครับ เวลาตอนนี้6 โมงเช้ากว่าๆนะครับ ผมเข้าสวนมาเก็บผักนะครับ เก็บใบแมงลักหรือว่าผักอีตูนะครับ แล้วก็พริกอ่อนนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาไปทำแกงขี้เหล็กนะครับ เก็บไว้ก่อน <coughs> คลิปนี้นะครับ จะมาพูดคุยเรื่องนาธรรมชาติอีกหนึ่งคลิปนะครับ เรื่องการทำนาแบบธรรมชาตินะครับ ผมเองก็เอาหลักการมาจากหนังสือที่อ่านเมื่อ 10 กว่าปีก่อนนะครับ ชื่อหนังสือว่าปฏิวัติยุคสมัยด้วยฟางเส้นเดียวนะครับ ของลุงฟางนะครับ หรือว่า มาชาโนบุฟุกุโอกะนะครับ ในคอมเมนต์ผมแปะลิงก์ไว้นะครับ เรื่องการทำนาแบบไม่ไถพรวนดินนะครับ หลักการของเขา นะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องการทำนานะครับ มันเกี่ยวกับการเกษตรกรรมแบบธรรมชาติเลยนะครับ ก็คือว่าหลักใหญ่ใจความของเขาเนี่ยประมาณว่าไม่ไถพรวนดินนะครับ ไม่ไถพรวนดิน ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ ไม่ใช้ยาฆ่าแมลง แล้วก็รวมทั้งปุ๋ยอินทรีย์ก็ไม่จำเป็นต้องไปทำมาใส่ในทุ่งนานะครับ <coughs> หลักการนี้นะครับผมก็เอามา พลิกแพลง ตามบริบทพื้นที่ของเรานะครับ อย่างลุงฟางก็ทำแบบใช้ฟาง คลุมนานะครับ เพื่อ กันวัชพืชขึ้นในนานะครับ ส่วนของผม บริบทพื้นที่เป็นทุ่งรับน้ำนะครับ แล้วก็ <coughs> มันมีน้ำนะครับ แล้วก็ระบายน้ำออกจากนาได้ ก็ใช้วิธีการ ตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าแล้วก็ขังน้ำในนาเพื่อจะให้ หญ้ามันเน่านะครับ แล้วค่อยทำการปักดำหรือว่าหยอดเมล็ดพันธุ์พืชนะครับหยอดเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ <coughs> การทำนาแบบธรรมชาตินะครับ เรื่องการไถพรวนเดี๋ยวเราค่อยมาพูดคุยในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปนี้ผมจะพูดว่าการทำนาแบบธรรมชาติเนี่ยมาพูดคุยกันว่า ประเด็นที่เราไม่ใช้สารเคมีในนาข้าวเนี่ย มันดีอย่างไรนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินดู รอบๆริมตลิ่งคันนาด้วยนะครับ ว่ามันมีสิ่งมีชีวิตเนี่ยมากมายหลากหลายอย่างนะครับ การที่เราเอายากำจัดแมลงหรือว่ายาฆ่าหญ้าไปฉีดพ่นนะครับ มันทำให้สิ่งมีชีวิตต่างๆนะครับ ในแปลงนาเราเนี่ย ตายไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น จุลินทรีย์ต่างๆสัตว์น้ำต่างๆนะครับ <coughs> ถึงบางอย่างไม่ตาย ก็จะมีสารพิษตกค้างนะครับ ในนาของเราในข้าวของเรา เราไปทำนา มีแผลมีบาดแผลตามขาตามอะไรก็จะเป็นอันตรายต่อตัวเราด้วยนะครับ เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ การทำนาแบบธรรมชาติแบบนี้นะครับ เราไม่ได้นึกถึงแค่ตัวเองว่าจะได้รับสารพิษสารอะไรหรอก มองไปถึง ธรรมชาติด้วยนะครับ เคารพต่อธรรมชาติด้วยนะครับ ไม่อยากเอาอะไรไป สารพิษเนี่ยไปพ่นใส่ในธรรมชาตินะครับ มันเกิดผลกระทบในวงกว้างมากกว่าที่เราคิดนะครับ ยาฆ่าหญ้าที่ฉีดพ่นมันไม่ได้อยู่แค่ในนาท่านอย่างเดียวนะครับ มันไหลบ่าลงแม่น้ำซึมลงใต้ดินนะครับ โอ้มากมาย หลากหลายอย่างนะครับ บางแปลงนะครับ ผมเห็นเนี่ย ก่อน จะทำนานะครับเขาใช้วิธีการฉีดยาฆ่าหญ้าก่อนนะ ฉีดยาฆ่าหญ้า <coughs> จริงๆมันมีวิธีกำจัดหญ้าเนี่ยมากมายหลากหลายวิธี บางท่านไถพรวนนะครับก็ ผมก็ยังงงอยู่ทำไมเขาไม่ตัดหญ้าให้มันเตียนสักหน่อยแล้วก็ไถพรวนดินไถกลบหญ้าก็ได้นะครับ เพราะว่าเราอาจจะจำภาพนั่นแหละ โดนปลูกฝังกันมานานนะครับเรื่องการทำนาเรื่องการใช้สารเคมีเนี่ย ก่อนจะทำนาเลยต้องฉีดหญ้ากันจริงๆไม่จำเป็นต้องฉีดหญ้าก็ได้ถ้าหญ้าไม่สูงเกินไปถ้าสูงเกินไปเราก็ใช้วิธีตัดบ่อยๆนะครับ ตัดประมาณสักรอบสองรอบเนี่ย ตอนน้ำยังไม่มาเนี่ยหญ้ามันก็ย่อยสลายได้นะครับ ตัดตั้งแต่ ปลายฤดูหนาวเลยก็ได้นะครับคุมปริมาณหญ้าไว้แล้วก็เศษหญ้ามันก็จะเน่าเปื่อยเป็นปุ๋ยอีกทางหนึ่งนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยเคมีมาใส่นาก็ได้นะครับ ใช้วิธีไถกลบก็ได้แต่ของผมนะครับก็ใช้วิธี แบบนี้แหละคุมหญ้านะครับเพราะว่าไม่อยากจะไถพรวนดินไม่อยากจะ รบกวนหน้าดินนะครับไม่อยากทำลายโครงสร้างของดินนะครับ นอกจากเรื่องของยาฉีดหญ้าแล้วนะครับฆ่าหญ้าแล้วก็ อย่างบางท่านเนี่ย ในนามีหอยนะครับ มีหอยเชอรี่เยอะมีปูเยอะนะครับผมเคยไปเห็นนะครับ เมื่อก่อนเคยไปหาปูตามทุ่งนาเพื่อจะมาปักเบ็ดนะครับใส่เป็นเหยื่อเบ็ดเนี่ย ปูตายทั้งแปลงเลยนะครับเขาหยอดหอยหยอดปูนะครับใช้ยาหยอดหอยหยอดปู มันก็ทำลายระบบนิเวศในนานะครับ จริงๆแล้วหอยเนี่ยมันก็มีวิธีกำจัดหลากหลายอย่างถ้าเรา กั้นทางน้ำเข้านาดีๆนะครับมีตะข่ายกั้นดีๆกันหอยมันก็กันได้ระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ <coughs> มันมีปลาบางชนิดนะถ้าเลี้ยงปลาในนาข้าวด้วยเนี่ยอย่างปลาในนะครับปลาดุก ถ้าเลี้ยงได้นะครับอย่างปลาดุกอาจจะต้อง ทำรั้วรอบขอบชิดหน่อยนะครับกั้นตะข่ายปลาบางชนิดมันก็กินลูกหอยเป็นอาหารนะครับแล้วก็จับตัวโตๆมันออกไปนะครับ อย่างปูบางอย่างเนี่ย ปูเนี่ยโอ้โห กิโลละ100 200เหมือนกันนะครับจับปูไปขายดีกว่าผมว่าจับไปทำอาหารดีกว่านะครับ ถ้าเราไม่ขังน้ำในแปลงนาตอนปักดำหรือหว่านกล้าหว่านอะไรนะน้ำไม่เยอะเกินไป ปูมันก็ไปกัดต้นข้าวไม่ได้นะครับถ้าต้นข้าวโตหน่อยแล้วเนี่ย มันก็ไม่เท่าไหร่หรอกเราก็จับปูออกได้ปูก็เอาไปทำอาหารได้ด้วยซ้ำไปนะครับ นอกจากปูจากหอยจะตายจากยาที่เขาหยอดไปนะครับมันไม่ได้ฆ่าเฉพาะปูเฉพาะหอยนะครับมันฆ่าสัตว์น้ำเล็กๆในนาเนี่ยระบบนิเวศในนานะครับ ตายไปเยอะแยะเลย อ่ะแล้วทีนี้เนี่ย การที่ เราทำนาแบบธรรมชาติแบบนี้นะครับผมจะพามาดู ว่าการที่ไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าฆ่าแมลง หรือว่ายาหยอดหอยหยอดปูเนี่ยมันเกิดระบบนิเวศอะไรอย่างหนึ่งนะครับในนาของผมนะครับ ที่สวนผมนะครับ มันจะเต็มไปด้วยเขียดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเขียดบักแอะนะครับเขียดเล็กนะครับหรือว่าเขียดอีโมตัวใหญ่ๆนะครับ อ่ะให้ดูนะครับไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะ มันสะท้อนกับก้อนเมฆอะ ตรงนี้ไม่เห็นไม่เป็นไร คือในนาตรงนี้มันเต็มไปด้วยลูกออสเลยนะครับ เยอะมาก ผมว่าเป็นแสนตัวเลยนะ น้ำมันค่อนข้างมืดนะครับ เฉพาะเห็นอยู่นะครับ เดี๋ยวผมซูมลงไปแล้วกัน เห็นไหมครับ เป็นเงาลางๆนะครับ นี่ลูกออสทั้งนั้นนะครับ ลูกออสของเขียดนะครับ เยอะมาก อย่างปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วที่ผมปล่อยน้ำท่วมในทุ่งนานะครับ ก็แบบนี้แหละนะครับ ลูกออสเขียดเยอะมากนะครับ เต็มไปหมดเลย มันมีแบบที่เพิ่งมาไข่ด้วยนะ ดูดิ นะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ แต่เยอะมากเลยนะ ตัวนี้เพิ่งมาไข่ โอ้โห มุมนี้เป็นพันๆเลย ลูกออสนะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่ไข่มันนะครับ กำลัง ยังไม่ฟักเป็นตัว เพิ่งมาไข่ เยอะมากนะครับ ก็มีไปทั้งแปลงนาตรงนี้เลย ริมตลิ่งตรงนี้นะครับ ฝั่งนู้นก็มีเต็มไปหมดนะครับ เต็มไปด้วยลูกออสนะครับ ตัวอ่อนของเขียดนี่แหละนะครับ ถ้าเราเอายาหยอดหอยหยอดปูไปใส่ รับรองนะครับ ไม่เหลือนะครับ ในน้ำมันเป็นพิษนะครับ แล้วการที่เรา ทำเกษตรกรรมหรือว่าทำนานะครับ <coughs> แบบใช้สารเคมีเนี่ย พวกเขียดพวก แมลงต่างๆก็จะไม่ค่อยมาอยู่นะครับ เพราะว่าฉีดไปเนี่ยมันก็ โดนยาฆ่าหญ้า <laughs> มันก็ไม่อยู่เนาะบางชนิดก็ตายไป บางตัวก็ตายไปนะครับ แต่ทำแบบนี้เนี่ยโอ้โห อุดมสมบูรณ์มากนะครับ เขียดที่สวนผมเนี่ยโอ้โหเยอะมากนะครับ ปีหนึ่งนี่จับเขียดมาทำอาหารกันเนี่ยโอ้โห นอกจากตัวเองจะจับแล้วก็ยังมีเพื่อนฝูงนะครับ มาช่วยจับเขียดกันไปทำอาหารนะครับ ในฤดูกาล ถึงฤดูกาลจับเขียดก็จะจับเขียดกันเขียดเยอะมากนะครับ นอกจากเขียดแล้วก็โอ้โหสัตว์น้ำ ไม่ใช่สัตว์น้ำดิสัตว์ต่างๆนะครับ อย่างที่สวนผมเนี่ย ช่วงนี้ก็มีหิ่งห้อยนะครับ เป็นฤดูกาลของหิ่งห้อยนะครับ กลางคืนนะครับ เวลาประมาณทุ่มกว่าๆไปหา 2-3 ทุ่มนะครับ หิ่งห้อยเป็นหมื่นตัวเลยนะครับ พุบพับพุบพับเต็มป่าเต็มพื้นที่ไปหมดนะครับ เพราะว่า นอกจากทุ่งนาตรงนี้แล้วรอบๆคันนาพื้นที่ตรงนี้เป็นป่านะครับ ปลูกต้นไม้สร้างสวนป่านะครับ <coughs> เราจะเห็นได้ว่านะครับ การทำเกษตรกรรมแบบธรรมชาติ หรือทำนาธรรมชาติแบบนี้เนี่ย มันเป็นการ รักษาระบบนิเวศ ของทั้งในแปลงนาของทั้งสวนเราด้วยนะครับ เขียดพวกนี้นะครับ เราก็จับไปทำอาหารได้ด้วยนะครับถ้ามันมีเยอะมากพอก็จับไปขายได้เหมือนกันนะครับแต่ของผมก็ไม่ได้จับขายสักทีนะครับส่วนใหญ่ก็ใช้ทำอาหารนะครับ อนาคตนะครับของผมก็จะเดี๋ยว อีกไม่กี่วันก็คงทำกระชังปลาเสร็จนะครับแล้วก็จะมีการเลี้ยงปลาในนาข้าวด้วยนะครับ ถ้าเราใช้สารเคมีนะครับหรือว่ายาหยอดปูหยอดหอยเนี่ยมันก็คงจะเลี้ยงปลาในนาข้าวไม่ได้นะครับ ถ้าใช้ยาฆ่าหญ้านะครับ เลี้ยงปลาปลาอาจจะไม่ตายก็ได้แต่ว่ามันก็คงจะสะสมสารพิษนะครับซึ่งเราเอาไปบริโภคมันก็คงไม่ดีต่อตัวเรานะครับหรือถ้าเราเอาไปขายให้คนอื่นมันก็คงเหมือนเอา อาหารที่มีสารพิษเจือปนนะครับไปขายให้เขามันก็รู้สึกไม่ดีนะครับถ้าทำอย่างนั้นนะครับ นอกจากเรื่องของยาฆ่าหญ้ายาหยอดหอยยาหยอดปูแล้วก็มีเรื่องของยาฆ่าแมลงต่างๆนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับว่าไว้นะครับก็เป็นความจริงของธรรมชาตินะครับว่าแมลงดีมีกว่า 98% นะครับ แมลงที่เป็นพิษเป็นภัยจริงๆเนี่ยมันมีน้อยมากถ้าเราไม่ใช้สารเคมีเลยเนี่ย มันจะมีแมลงดี ที่เขาเรียกว่าตัวห้ำตัวเบียนนะครับ มาคอยควบคุมปริมาณอยู่แล้วนะครับ ควบคุมปริมาณ แมลงที่จะคอยกัดกินต้นข้าวกัดกินพืชพันธุ์ของเรานะครับมัน ควบคุมกันได้นะครับอาจจะมีกินบ้างแต่คงไม่ถึงกับขั้นระบาดอะไรมากมายนะครับ ก็หลายที่นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับก็ลองไปค้นหาคลิปเพิ่มเติมนะครับ บางท่านเนี่ยทำอยู่ใจกลางแปลงนาที่เขาใช้สารเคมีหมดเลย แต่แปลงนาตรงที่ไม่ใช้สารเคมีเนี่ย ไม่ค่อยได้รับผลกระทบจากโรคระบาดที่รุนแรงมากเท่าไหร่นะครับ อย่างในแปลงนา ของลุงฟางนะครับเขาบอกว่ามันก็จะมีทั้งอะไรล่ะ ทั้งแมลงปอนะครับ แมงมุมนี่เต็มไปหมดเลยนะครับตามต้นข้าว แมงมุมก็จะคอยจับแมลงต่างๆกินเป็นอาหารนะครับแมงปอก็เหมือนกันนะครับ เนี่ยของผมก็เต็มเลยนะครับ แมลงปอบินเต็มน้ำเลย เดี๋ยวต่อไปลูกแมลงปอก็จะเต็มในน้ำนะครับถ้าบ้านผมก็จะเรียกแมงละงำเนาะ มันก็จะมีแมลงพวกนี้แหละ อย่างตออย่างแตนพวกนี้นะครับมันก็จะคอยจับหนอนหมาล่าพวกนี้ ก็จะคอยจับหนอน ช่วยเรานะครับ ระบบนิเวศเนี่ยเขาออกแบบมาค่อนข้างดีแล้วนะผมว่าธรรมชาตินะครับแต่ว่ามนุษย์เราเนี่ยแหละไปคิดค้นวิธีการที่ ยุ่งยากเกินไปบางทีนะครับเพื่ออาจจะคิดว่าอาจจะได้ผลผลิตเยอะที่สุดนะครับอย่างของผมเนี่ยปีนี้ก็ หวังว่าได้สักนิดหน่อยก็โอเคแล้วนะครับพอได้ใช้ กินในครอบครัวนะครับเราไม่ได้หวังว่าจะต้องได้เยอะที่สุดนะครับปลูกข้าวไม่ได้มีแพลนว่า1ไร่ต้องได้เยอะที่สุดกว่าคนอื่นนะครับได้เท่าไหร่ก็โอเคนะครับแต่เราหวังระบบนิเวศอย่างอื่นโดยรวมจากทุ่งนาด้วยนะครับ ข้าวอาจจะไม่ได้แบบเยอะที่สุดนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับ เราหวังระบบนิเวศอย่างอื่นนะครับ <coughs> คลิปนี้นะครับ ก็คงจะประมาณนี้นะครับ มาเล่าให้ฟังเรื่องนาธรรมชาตินะครับ แล้วก็เกษตรกรรมธรรมชาตินะครับ ไม่ใช้สารเคมีเขาก็ทำนากันได้นะครับ ก็ลองไปค้นหาคลิปต่างๆของผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาทำไว้มากมายหลากหลายคลิปนะครับ เพิ่มเติมนะครับ อย่างผมถ้าใครหลวมตัวมาดูก็ขอให้เป็นคลิปนี้เป็นเหมือนไกด์ไลน์นะครับ ว่ามันมีวิธีการทำนาแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วให้ท่านนะครับ ไปค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ท่านก็อาจจะเข้าใจ ในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเพิ่มเติมขึ้นนะครับคลิปนี้นะครับ จากไปแล้วนะครับ